กลุ่มตรีเพชรประกาศแต่งตั้ง มิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ นั่งแท่นกรรมการผู้จัดการคนใหม่ของตรีเพชรอีซูซุเซลส์ กลุ่มตรีเพชร โดยบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด ผู้จัดจำหน่ายรถอีซูซุในประเทศไทย และรถอีซูซุขนาดเล็กในประเทศลาวและกัมพูชา รวมทั้งการให้บริการหลังการขายและอะไหล่ ออกประกาศแต่งตั้ง มิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ ผู้บริหารที่มีประสบการณ์อันหลากหลาย ด้านธุรกิจยานยนต์ทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศ เป็นกรรมการผู้จัดการคนใหม่ ต่อจากมิสเตอร์โตชิอากิ มาเอคาวะ ซึ่งครบวาระการทำงานในประเทศไทย และได้เดินทางกลับไปรับตำแหน่งใหม่ที่บริษัท มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น ประเทศญี่ปุ่นแล้ว สำหรับมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะนั้น เริ่มทำงานที่บริษัท มิตซูบิชิคอร์ปอเรชั่น บริษัทแม่ของตรีเพชรอีซูซุเซลส์ตั้งแต่เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังสำเร็จการศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาเครื่องกล มหาวิทยาลัยวาเซดะกรุงโตเกียว โดยมีประสบการณ์ในการทำงานมาอย่างมากมาย ทั้งในประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศ รวมถึงการทำงานในประเทศไทยถึง สาม วาระ นับเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการปฏิบัติภารกิจสำคัญนี้ ของมิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ ในฐานะกรรมการผู้จัดการบริษัท ตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัด และผู้นำของกลุ่มตรีเพชรทั้งหมด ที่จะสืบทอดภารกิจต่อจากมิสเตอร์โตชิอากิ มาเอคาวะ เพื่อทำให้ธุรกิจของกลุ่มตรีเพชรทั้งหมด เติบโตอย่างแข็งแกร่ง ต่อเนื่อง และก้าวสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ นับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ซึ่งเป็นวาระครบรอบ หกสิบห้า ปี ของการดำเนินธุรกิจอีซูซุในประเทศไทยได้อย่างแน่นอน